สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่ค่ะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปนะคะ ดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแห่งความรักกันแล้ว ชาวกันย์ ว้าว พลังงานของชาวกันย์จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะ สำหรับตรงนี้เป็นการอ่านพลังงานความรักโดยรวมค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อ่านแน่เลยอาจารย์นรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ ส่วนใครที่อยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ N H O I N A หน่อยแน่นะคะ หรือว่านรีรดาหกสิบห้านะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ วันนี้ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยค่ะ แต่ถ้าเกิดแบ่งแบบอื่นแล้วตรงเอาตามนั้นได้นะ เพราะตรงนี้เป็นดวงรวมๆนะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ค่ะ ขออีกสองใบนะชาวกันย์ว่าแต่พลังงานถือว่าดีเลยนะตรงนี้นะ อ่าโอเคค่ะ พลังงานใบแรกของชาวกันย์นะ courage ความกล้าหาญ เอ่อ courage lies within you นะ you have the power to overcome anything หรือว่าเรื่องราวความรักตรงนี้กำลังเป็นช่วงเวลาที่ชาวกันย์หลายๆคนเนี่ยกำลังอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับคนรักของคุณหรือเปล่า อยากทำข้อตกลงเป็นแฟนกันไหม แต่งงานกันไหม มาอยู่ด้วยกันไหม มาสร้างอนาคตด้วยกันไหมนะคะ คุณกำลังรวบรวมความกล้าเพื่อบอกความต้องการของคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของทำข้อตกลงในเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีด้วยกันก็ได้นะ บางคนอาจจะเหมือนกับอยากมาทำธุรกิจทำอะไรด้วยกันนะ วาดแผนอนาคตที่สดใสไปด้วยกันก็ได้นะคะ หรือปัญหาอะไรบางอย่างนะ กล้าที่จะพูดความในใจนะคะ กล้าขอกันดีๆนะคะ เคลียร์เพื่อให้ harmony นะคะ มันเกิดการปรับตัวผสมผสานกันได้ดีมากยิ่งขึ้น Harmony is the beautiful melody in relationships โอ้พลังงานความรักชาวกันย์อาจารย์ว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆนะ ที่คุณสองคนนะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ มันเห็นมุมมองอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะเคยมองข้ามไปหรือมองไม่เห็นก็ได้นะ ตอนนี้พร้อมปรับตัวพร้อมเอ่อ support พร้อมเข้าใจเห็นอกเห็นใจแล้วนะ ไม่ได้มองในมุมเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะ อืม อาจจะเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอาแต่ใจตัวเองมากไปหรือเปล่านะ ต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งปรับตัวเข้าหาตัวเองมากจนเกินไปนะ หรือว่าชาวกันคุณอาจจะยอมเขามากไปหรือเปล่านะ มันก็เลยอาจจะเป็นต้องถึงเวลาแล้วที่ต้องให้มีการปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่ายนะ ความรักถึงจะไปต่อได้อย่างสดใสสวยงามนะ แต่ว่าถ้าปรับแล้วดูสิ มันเป็นอะไรที่ไปไหนไปกันนะ คุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ กำแพงอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่ามันปิดกั้นกันไว้นะ พอมันเข้าใจกันแล้ว มันทลายกำแพงในใจอคติอะไรบางอย่างออกไปได้นะคะ จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นดีขึ้นนะคะชาวกัน ว้าว มันดีขึ้นจริงๆนะ เพราะพลังงานใบนี้นะคะ Grace นะคะ ความดีงามความสวยงามนะ คุณกำลังเปิดใจ คุณกำลังพร้อมนะ ที่จะเดินไปในเส้นทางแห่งความรักครั้งนี้นะ เพราะคุณเชื่อว่านะ คนคนนี้ Universe นะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ประทานเขามาให้กับคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณ คุณได้เห็นมุมมองความรักในด้านหนึ่งที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ เอ่อ Hekes นะคะ Change is important release the past อ๋อ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ มันมีความขัดแย้ง ความคับข้องใจ ปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตนะ ถึงเวลาที่จะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปแล้ว ลืมมันไปแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เข้ามาที่ทำให้เกิด เอ่อ พลังนะคะ ในการที่จะขับเคลื่อนความรักไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณได้มองเห็นคุณค่าในความรักของคุณที่มันมีค่ามากยิ่งกว่าปัญหาอะไรที่คุณควรจะยึดติดไปกับมันนะ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยปัญหาอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ หรืออะไรที่เราอาจจะเคยเอ่อคาดหวังให้เขาทำให้เราแล้วเรารู้สึกผิดหวังนะ พอกลับมามองมันอีกทีนึงอ่ะ มันอาจจะกลายเป็นเราที่ผิดที่เราคาดหวังกับเขามากจนเกินไปก็ได้นะ เพราะนั้นปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเคยยึดติดภายในใจแล้ว มีมุมมองใหม่ๆนะ คุณก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันดูสดใสสวยงามนะ ดอกไม้ที่เบ่งบานนะคะ พร้อมที่จะไปด้วยกันนะ หรือเป็นช่อดอกไม้ช่วงวาเลนไทน์หรือเปล่า <laughs> นะคะ นะ อดีตก็ผ่านไปนะ อยู่กับปัจจุบันกับอนาคตนะ เอ่อ Wish Hat นะคะ Express yourself share your gift with the world หรือความรักครั้งนี้มันเป็นความรักทางไกลหรือเปล่านะคะ บางคู่อาจจะนานๆได้เจอกันทีนะ กุมภาพันธ์นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของส่งของขวัญออนไลน์นะคะ ส่งของขวัญแบบ Delivery อะไรมาให้กันหรือเปล่านะ มีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่คุณอยากแสดงความรู้สึกนะ แสดงความรักความหวังดีความจริงใจของคุณให้กับเขานะคะ หรือไพ่สลับตัวตนกันนะ เขาให้กับคุณก็ได้นะคะ ใบต่อมานะ คุณได้ เทพีไอซิส นะคะ Cast Spells Protect แล้วก็ Heal นะ พลังงานของการแบบก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะ การปกป้องดูแลซึ่งกันและกัน heal ใจนะ เยียวยาหัวใจ ถ้าเกิดที่ผ่านมามันมีอะไรที่มีปัญหากันมาผิดใจกันมานะ ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่เยียวยาหัวใจของกันและกันนะคะ มาดูกันต่อนะ โอ้ไม่ อันนี้ได้คล้ายๆกันเลยนะ be assertive นะ อันนี้ก็คือ express yourself นะคะ เออ แล้วก็ courage ด้วยนะ มันเป็นพลังงานเดียวกันนะ คือต้องกล้านะ กล้าพูดความในใจ กล้าบอกความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ มันจะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยไม่ต้องอึดอัดคับข้องใจนะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ บางคนเนี่ย เราอาจจะทำให้คนรักของเราเข้าใจผิดนะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอกันแล้วเขาเห็นเรากินกาแฟดำ เอ่อ แต่ปรากฏว่าจริงๆเราไม่ได้ชอบกาแฟดำนะ เพียงแต่วันนั้นอาจจะเหมือนกับไม่มี เอ่อ น้ำตาลไม่มีครีมไม่มีอะไรนะ ลองหัดกินเพื่อสุขภาพ <laughs> นะคะ บอกความต้องการที่แท้จริงของเราไปนะ อะไรที่เป็นตัวคุณนะ อย่าปล่อยให้เขาเข้าใจผิดนะคะ จะได้ไม่ต้องอึดอัดนะ เพราะนั้น หรือถ้าเกิดเป็นความรักที่เราแอบปิ๊งแอบรักแอบชอบเขามานานแล้ว อาจจะต้องรวบรวมความกล้านะคะ กุมภาพันธ์นี้หรือวาเลนไทน์นี้ไม่รู้นะ ต้องบอกความรู้สึกที่แท้จริงของคุณให้เขาได้รู้แล้วนะ ถึงเวลาแล้วนะคะ โอ้ใช่ถึงเวลาจริงๆนะคะ yes นะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่เราคาดหวังกับเขานะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะการขอเป็นแฟนนะคะ กันพร้อมแล้วนะ say yes นะคะ หรือขอมั่นหมายแต่งงานนะ กันก็พร้อมเช่นกันนะคะ say yes เลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ เอ่อ get more information นะ แสดงว่าคุณสองคนเนี่ยยังเป็นความรักที่พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ พร้อมที่จะเข้าใจตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ข้อมูลอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ เขาชอบกินอาหารแบบไหนนะคะ ชอบออกกำลังกายนะ มีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะ ข้อมูลต่างๆที่เราก็พร้อมเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากันกับเขาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นพลังงานความรักที่ดีนะ มันเหมือนกับว่าเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญแล้วพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันเพื่อให้ความรักเนี่ยมันไปต่อได้อย่างแฮปปี้มีความสุขไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความรักที่คุณวางเอาไว้นะคะชาวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ค่ะ อ่า มาดูกันสิว่า Love Story ของคุณนะ เรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงนะ ใบแรกคือไพ่สามดาบ ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือเข้าใจผิดนะคะ หรือเผลอไปพูดจาแรงๆ ทำร้ายจิตใจกันหรือเปล่านะ สามดาบนะคะ หรือมีปัญหาหึงหวง หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีใครอีกคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์มือที่สามหรือเปล่านะคะ สามดาบที่ขึ้นมาตรงนี้ มีไพ่ของราชินีถ้วย อ่า ถ้ามีจริงนะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่านะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาอาจจะต้อง เอ่อ เหมือนกับหันกลับมาทำดีกับคุณมากขึ้นนะคะ พูดจาอ่อนโยนกับคุณมากขึ้น พร้อมที่จะทำความเข้าอกเข้าใจและฟังคุณมากขึ้นแล้วนะ มีไพ่ โอ้ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนนะคะ ราชากับราชินีถ้วยนะคะ อืม พูดจาดีๆใส่กันแล้ว <laughs> นะคะ ทำข้อตกลงอะไรบางอย่างนะ สันติภาพร่วมกันแล้วนะคะ ถึงจุดที่อ่อนลงทั้งคู่ก็ได้นะ หลังจากที่มันสามดาบ หลังจากที่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือทะเลาะกันรุนแรงนะคะ อ่อนลงแล้วนะ หันหน้ามาพูดจากันดีๆนะ แล้วพอพูดจากันดีๆเนี่ย ดูสิ มันหวานไปหมดเลยนะคะ มันมีแบบภาษาดอกไม้ มันมีแต่ความเข้าอกเข้าใจความเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ บรรยากาศของความรักที่ดี ความอบอุ่น ความอ่อนโยน มันกลับเข้ามานะ ราชาราชินีถ้วยนะคะ พอเอาความดีเข้าหากันแล้วนะคะ มันทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย กลับสู่โหมดของความสุขแล้วนะ ชาวกัน มาดูกันต่อนะคะ เป็นคู่กันจริงๆเลยดูสิ <laughs> เปิดได้ราชากับราชินีถ้วยติดกันเลยนะคะ มีไพ่สเตรนนะคะ หรือเขาเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ แสดงว่าในความรักตรงนี้ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายนะ ที่รู้สึกว่าล็อกมงไว้แล้ว ต้องเป็นเขาต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะคะ ที่เราอยากจะไปต่อด้วยนะคะ เพราะนั้นก็เลยอยากทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักเนี่ย มันเป็นไปอย่างแข็งแรง แข็งแกร่ง เข้มแข็งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ขาเตียงแข็งแรงนะคะ มาดูกันต่อแมวหลับหมดเลยนะคะ วันนี้ไม่มีน้องแมวกระโดด <laughs> บางคนถาม ทำไมวันนี้ไม่มีน้องแมวกระโดดขึ้นโต๊ะนะ น้องแมวหลับอยู่ใต้โต๊ะนะคะ มีอยู่กี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ดู มีอยู่สี่ สามสี่ตัวนะคะ กระจายกันอยู่ในห้อง แต่น้องจะเงียบๆ น้องไม่ค่อยร้องนะคะ มีไพ่สี่เหรียญ แล้วก็เด็กถือถ้วย โอ้ กัน หรือว่าคุณวางแผนที่จะมีลูกด้วยกันเนี่ยนะ เด็กถือถ้วยนะคะ หรือบางคนมีลูกอยู่แล้วนะ ลูกมาเป็นกาวใจให้หรือเปล่า <laughs> มีไพ่เดอะฟูลนะคะ หรือบางทีมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะ อืม เหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ สี่เหรียญเก้าเหรียญนะคะ มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ดูเอาใจยากมากๆ มีความโลกส่วนตัวสูง มีความค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นะ เป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีฐานะที่ร่ำรวยนะ หรือมีเงินเดือนที่ดีนะคะ สวยหล่อ จริงๆไม่ต้องง้อใคร หรือเขาไม่ชอบง้อใครก็ได้นะคะ เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีมากๆนะ แต่ท่ามกลางความเยอะความ เอ่อ เรื่อง เอ่อ เขาเรียกอะไรเดี๋ยว อาจจะความเรื่องมากอะไรบางอย่าง ความโลกส่วนตัวสูงเขาบางอย่างเนี่ย มันก็มีเรื่องราวดีๆ เราเห็นคุณค่าในความดีของเขา หรือเขาทำดีกับเรานะคะ หรือเขา support เราเรื่อง เอ่อ เงินทองผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้สี่เหรียญนะคะ คุณรู้สึกดีกับเขา มีความประทับใจในตัวเขานะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นความรักที่มันสมบูรณ์แบบนะคะ เขาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ แต่พอชั่งใจดูแล้ว คุณกลับรู้สึกว่าสี่เหรียญนะ ความดีของเขามันมีมากกว่านะคะ นิสัยที่อาจจะไม่ดีเล็กๆน้อยๆของเขาก็ได้นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่ายังอยากที่จะทำให้ความรักตรงเนี้ยกลับมาสดใสนะคะ กลับมาเดินหน้าต่อนะ หลุดพ้นจากอิสระอะไรบางอย่างที่มันเคยเหนี่ยวรั้งความรักระหว่างคุณกับเขาไว้นะคะ อืม หรือมันเป็นลักษณะของคนเนี้ยเป็นคนไกลนะ The Fool เป็นชาวต่างชาติอยู่ต่างจังหวัดรักออนไลน์ไกลกันนะ แต่คุณก็ยังมั่นใจนะว่าจะเป็นพลังงานความรักที่ดีนะคะ หรือตั้งแต่ที่คุณได้เจอกับเขาเนี่ย เขาทำให้คุณได้รับรู้นะถึงพลังงานที่สดใสร่าเริงนะคะ เป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะมองว่า มันเป็นความท้าทายก็ได้นะในการที่คุณจะเดินหน้าต่อกับเขานะ ถึงแม้ว่าต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของ The Fool คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองนะ หรือว่า เอ่อ ต้องย้ายบ้านย้ายเมืองย้ายประเทศไปอยู่ด้วยกันกับเขาก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวมาดูกันต่อสิว่าจะยังไง มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ หกถ้วยนะ เดวิลค่ะ สามไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ มีพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามา เดวิลพลังงานชาวมังกรนะคะ หกไม้เท้าค่ะ ไพ่แห่งชัยชนะมาแล้วนะ แปดถ้วยนะคะ ว้าว ไพ่ความรักตบท้ายเลยนะ หนึ่งถ้วยนะคะ เรื่องราวตรงนี้นะชาวกัน โอ้แต่ว่าใน ในช่วงเวลาของ เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะ อะไรที่อาจจะเหมือนกับเคยมีปัญหาเคยทำไม่ดีอ่ะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามเข้ามางอนง้อ เข้ามาขอโทษนะคะ เข้ามา say sorry เข้ามาทำดีด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แอบมีความเป็น Devil นะ เจ้าชู้ หรืออาจจะเหมือนกับพูดไม่จริงโกหกปิดบังอะไรบางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโกรธนะ หาดอกไม้หาขนมมาให้แล้วนะคะ อยากกลับมาทำให้ความรักมันหวานชื่นนะ ความเป็นหกถ้วยเนี่ย คุณสองคนอาจจะเป็นความรักที่แบบแตกต่างกันมากๆเลยก็ได้นะ แตกต่างทั้งเรื่องของอายุเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะ ภาษาอะไรต่างๆเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็น ความรักที่มีความโรแมนติก มีความหวาน มีความมีแบบ passion ต่อกันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาของ อืมอาจารย์ว่าอาจจะเป็นสามไม้เท้านะคะ สามสัปดาห์นี้ สามเดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณสองคนเนี่ยเหมือนกับพยายามที่จะทำดีต่อกันนะ เดินหน้าไปต่อกับความรักนะคะ เพราะว่าอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย แปดถ้วย หกไม้เท้า มันกำลังจะคลี่คลายไปได้แล้วนะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรที่หนักๆนะ ทุกอย่างคือแบบอารมณ์แบบเด็กถือไม้เท้าว่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ลืมอดีตนะ ผ่านพ้นอดีตไปให้ได้นะ แปดถ้วย หกไม้เท้านะคะ เพราะว่าความรักระหว่างคุณสองคนเนี่ย หนึ่งถ้วยนะคะ อาจจะเป็นความรักครั้งแรก รักแรกพบของกันและกันนะ ความรักมันมีค่ามากกว่านะ สุดท้ายนะคะ น่าจะเหมือนกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมถอยนะ เพื่อให้ความรักเนี่ยมันเดินหน้าต่อนะ รักษาความรักไว้นะคะ ไม่อยากเสียความรักครั้งนี้ไปนะคะ หนึ่งถ้วยที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ โอเคเลยนะ สำหรับเรื่องราวนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าในฝั่งของเขาเนี่ย ตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกอะไรยังไงกับคุณอีกบ้างนะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกบ้างนะคะ มีไพ่ของสองไม้เท้า โอ้ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เดินคู่กันไปอย่างมั่นคงนะ เป็นคู่กันรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ สองไม้เท้านะคะ หรืออาจจะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนะ อยากไปต่อด้วยกันนะคะ มีไพ่ของแปดถ้วยค่ะ The Fool อืม แสดงว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำตัวไม่ดีนะ ปิดบังอะไรบางอย่างกับคุณนะ แปดถ้วยเขาจะ เดินออกมาไม่ทำตัวแบบนั้นแล้วนะคะ หลุดพ้นจากปัญหาตรงนั้นแล้วนะคะ The Fool นะคะ หรือถ้าเกิดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ เขาก็พร้อมเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ มาเป็นโสดแล้ว มาพร้อมที่จะคู่กันกับคุณแล้วนะ สองไม้เท้านะคะ ชาวกัน โอ้ สิบถ้วย เขาล็อกมงที่คุณจริงๆนะ เขาอยากมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะ อยากอยู่เป็นครอบครัวกับคุณนะคะ หรืออยากให้คุณเป็นพ่อหรือแม่ของลูกของเขานะคะ ไพ่ครอบครัวก็มานะ อืม Judgment Judgment <laughs> ด้วยนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบ โอ้ ไพ่สวยงามนะคะ จบด้วย Judgment แล้วก็ Lovers นะคะ แสดงว่า ความรู้สึกของเขาอะ เขาเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้นะ มันไม่ได้มาแบบบังเอิญนะ มันเหมือนกับเป็นพรหมลิขิต มันเรื่องของโชคชะตานะ ที่ทำให้เขากับคุณได้มาเจอกัน ได้มารักกันนะคะ ต่อให้มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามา แต่เขาก็ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ อืม เหมือนกับเป็นความรู้สึกที่อธิบายได้ยากก็ได้ แต่ว่า มันเป็นความผูกพันอะไรบางอย่างนะ หรืออาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้ในอดีตชาติที่เขาได้กลับมาเจอกันกับคุณก็ได้นะ ภารกิจในชาตินี้นะคะ ก็คือจะต้องอยู่เป็นครอบครัวนะ มีลูกมีหลานไปด้วยกันนะคะ พลังงานตรงนี้นะ สิบถ้วย Judgment แล้วก็ Lover นะ จบแบบสวยงามตามท้องเรื่องมากๆนะคะ มาดูพลังงานกันต่อของชาวกันดีกว่านะ ว่ากันจะยังไงกับเขานะคะ เดวิลมีความโกรธอยู่หรือเปล่านะ มีความโกรธ มีความแบบขัดเคืองใจอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า หรือก่อนหน้านี้เขาโกหกปิดบังแล้วเขาแอบไปเจ้าชู้ไปอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือทำให้คุณผิดหวังอะไรบางอย่างนะ อืม แต่ว่า ความเป็นแปดไม้เท้าแสดงว่าคุณพยายาม ให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้านะ บางทีมันจะต้องปลดปล่อยความรู้สึกอะไรที่เราอาจจะขับข้องใจออกไปนะ เพื่อเดินหน้ากับความสัมพันธ์ โอ้ แต่ว่าคุณให้อภัยเขานะ The Empress นะคะ ก็ยังรักยังเป็นห่วงอยากเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่นะคะ ไพ่ The Empress ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าชาวกันน่ะ คุณเป็นคนอบอุ่น แล้วก็ดูแลเขานะ แทบจะในทุกๆด้าน เป็นห่วงเป็นใยเขา แทบจะในทุกๆด้านเลยก็ได้นะคะ มีไพ่ของราชินีเหรียญนะ พลังงานชาวกันหรือชาวธาตุดินด้วยกันนะ มังกรพฤษภกัน อัศวินดาบค่ะ ชาวธาตุลมมาแล้ว กุมมิถุนตุลค่ะ มีไพ่ของสี่ดาบ แสดงว่าต่อให้มันมีปัญหาอะไรอ่ะ คุณก็ยังคอยเขาอยู่นะ สี่ดาบนะคะ คุณก็ยังรู้สึกตัดใจจากเขาไม่ได้นะ ดูสิ ต่อให้เขาอาจจะเหมือนกับอีโก้สูงนะ หรือเคยอาจจะทำอะไรที่ ดูหุนหันพลันแล่นนะ หรือว่าทำตามอารมณ์ดูไร้เหตุผลไปบ้างนะ แต่ว่าคุณก็ยังรอเวลาให้เวลาเนี่ยมันกลับมาทำให้เขาสำนึกผิดนะ หรือเขาหันกลับมาเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีนะ ยังพร้อมที่จะให้โอกาสอยู่นะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะชาวกัน ราชินีถ้วย ลึกๆแล้วทำไมใจอ่อนนะ <laughs> สงสารเห็นใจเขาใช่ไหมนะ มีความเป็นราชินีถ้วยเข้ามานะคะ หรือพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่เหรียญนะ สี่เหรียญอยู่ที่ชาวกันนะ แสดงว่ารักเขาแล้วนะคะ สี่ห้องหัวใจก็ให้เขาหมดแล้วใช่ไหม มีไพ่ของสองดาบค่ะ อัศวินถ้วยนะ สิบไม้เท้านะคะ โอ้ยแต่เป็นเดอะซันนะ โอ้พลังงาน เอ่อ ถึงแม้ว่าในความรักตรงนี้นะคะ หรือว่าในท่าทีของเขาเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้ชาวกันคุณรู้สึกสับสน ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะ พอเขากลับมาทำดีกับเรานะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่คุณเคยรู้สึกว่า มันไม่เข้าใจกัน มันกดดันกันนะ ทุกอย่างก็ เหมือนกับเข้าอกเข้าใจกันได้แล้วนะคะ ความเป็นเดอะซันนี้ขึ้นมานะ แสดงว่าในที่สุดคุณมั่นใจว่าคุณอยากไปต่อเขา อยากเลือกเขา อยากให้ความรักระหว่างเขากับคุณเนี่ย มันได้เป็นครอบครัวเดียวกัน ได้สมหวัง ได้มั่นหมายแต่งงานกันนะ หรืออย่างน้อยเขาก็เป็นคู่บุญบารมีนะ คนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ มีเขาอยู่เคียงข้างแล้ว ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปนะ โลกนี้ไม่โดดเดี่ยวนะ แสงสว่างอย่างเขาก็เข้ามาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ อืม กว่าจะตามหากันจนเจอมันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายๆนะชาวกันนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีอะไรนิดหน่อยที่ พอให้อภัยกันได้ปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ ก็รักษาคนดีๆที่มีคุณค่ากับคุณไว้นะ อันนี้เป็นพลังงานของชาวกันในเดือนนี้นะคะ กุมภาพันธ์นี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ แล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ